อ่างเก็บน้ำหนองค้อเนี่ยก็จะมีสนามบินเล็กอยู่นะฮะ ที่ดินอยู่ห่างจาก อ่างเก็บน้ำหนองค้อประมาณกิโลหนึ่ง ซึ่งสนามบินเล็กหนองค้อที่ว่าเนี่ย ก็เป็นจุดลงจอดของเครื่องบินส่วนตัวขนาดเล็กของนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวที่มาจากหลายพื้นที่ฮะ อาจจะมาจากทั่วโลกเลยทีเดียว ที่มาติดต่องานที่ศรีราชาหรือที่แหลมฉบังนะครับ นี่ครับ เรามาดูสนามบินเล็กหนองค้อกันครับ ผมลากเส้นให้ดูว่าเดินทางมาที่แปลงที่ดินสะดวกมากนะฮะ แค่กิโลครึ่งประมาณกิโลครึ่งก็ถึงละ เพราะฉะนั้นแปลงที่ดินที่ถือว่าอยู่ในจุดทำเลที่ดีมากนะฮะ เหมาะสำหรับการสร้างโกดัง สร้างโรงงาน บริษัท หรือที่พักไว้สำหรับรับรองนักธุรกิจนักท่องเที่ยวได้นะฮะ ลองดูนะครับ ถ้าสนใจก็